สาระยังมีอยู่ในวันนี้ ผมก็จะพาทุกคนไปดูของเล่นใหม่ล่าสุดจากทาง Hiya Toys กันนั่นเอง ซึ่งตอนนี้นะครับทุกคนผมก็พาทุกคนมาอยู่กันในเว็บไซต์ทางการเลยนะครับของทาง Hiya Toys ข้างหลังตรงนี้เลยนะ แล้วก็ของเล่นใหม่ล่าสุดที่เขาได้ทำการเปิดเผยมาในวันนี้นะครับทุกคนนั่นก็คือจะเป็นทางด้านของ Godzilla เฮเซนั่นเองโอ้โหตบมือครับทุกคนมาแล้วตบมือเลย ซึ่งจริงๆแล้วนะครับ Godzilla ตัวนี้เนี่ยเคยมีภาพ prototype แล้วก็ตัวงาน prototype ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อประมาณหลายเดือนก่อนนะเป็นตัวขาวๆก็ตอนนั้นเนี่ยทำให้นักสะสมอย่างพวกเราเนี่ยค่อนข้างที่จะตื่นเต้นอย่างมากเลยนะครับที่ Hiya Toys เนี่ยเขาจะทำ Godzilla ในยุคเฮเซออกมา แล้วก็ใช่เลยครับตอนนี้ก็ได้ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนจะเป็นทางด้านของ Godzilla 1991 นั่นเองจากภาพยนตร์เรื่อง Godzilla ปะทะ King ghidorah นะครับผมแต่ว่าตัวงานนี้เนี่ยจะมีชื่อว่า Godzilla Hokkaido Version นั่นเองนะครับแล้วก็จะเป็น Godzilla ตัวแรกเลยนะครับของทาง Hiya Toys ที่มาในรูปแบบที่เป็นคลาสสิก Godzilla นะครับทุกคนตามที่เขาเขียนตรงนี้เลยนะครับ Original Classic Godzilla เป็นสิ่งที่น่าสนใจอย่างมากนะครับทุกคนเพราะว่าในอนาคตเนี่ยเขาอาจจะทำตัวละครตัวอื่นที่เป็นคลาสสิกก็อตซิลล่าออกมาเช่นเดียวกันก็เป็นไปได้นะครับผมโอ้โหดีเลยนะ ซึ่งเดี๋ยวเราไปดูตัวงานกันแบบชัดๆกันหน่อยดีกว่านี่ครับผมเป็นภาพโปรโมทนะโอ้โหผมบอกเลยนะครับว่ามุมนี้คือสวยจัด และผมชอบในการถ่ายภาพโปรโมทของเขามากนะครับผมเพราะว่าดูสิเหมือนในหนังเลยนะครับผมเป็นฉากภูเขาแล้วก็เป็นฉากท้องฟ้าข้างหลัง ซึ่ง detail ตัวงานนะครับทุกคนดูดีรายละเอียดยิบยับดีมากๆเลยนะครับทุกคนแล้วก็ในเรื่องของการลงสีก็ลงสีมาให้สำเร็จเรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกันนี่เป็น action figure นะโอ้โหดูมุมนี้ดิโคตรโหดเลยนะครับทุกคนก็สามารถขยับแขนขาอะไรได้ปกติเลยเนาะแล้วก็หางก็ค่อนข้างที่จะยาวพอสมควรเลยโอ้โหดูดีจัดนะผมชอบนะแล้วก็ชอบฉากไอ้ที่เป็นพื้นเป็นเขาข้างหลังของเขาตรงนี้มากเลยนะครับทุกคนสวยมากประมาณนี้โอ้โหนี่คือข้างๆของมันนะครับคอของก๊อตเนี่ยจะมีลักษณะที่ค่อนข้างที่จะยาวพอสมควรนะครับแล้วก็ทำไมหัวมันแบนอย่างนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ก็ดูดีนะครับแล้วก็ครีบหลังก็จะมีลักษณะประมาณนี้เลย แล้วก็นี่โอ้โหตัวงานนะครับในอีกรูปหนึ่งซึ่งถ้าสังเกตดีๆเนี่ยในส่วนขาของมันนะครับจะรู้สึกว่ามันแปลกๆไปนิดนึงความคิดเห็นของผม แต่ว่าก็ต้องรอดูตัวงานจริงๆอีกครั้งหนึ่งนะว่าเขาจะมีการแก้เกมอะไรออกมาหรือเปล่านี่โอ้โหมุมนี้สวยนะครับทุกคน detail ดีจัดแล้วก็การเล่นสีแล้วก็การแต่งภาพของเขาดูดีมากเลย ซึ่งเจ้าก็อตซิลล่าตัวนี้นะครับผมจะมีความสูงอยู่ที่ 18 เซนติเมตรนะครับทุกคนก็คือจะมีขนาดพอๆกับเจ้า Godzilla 2021 เลยนะครับที่เขาเคยขายมาเป็น Godzilla Legendary นั่นเองก็ 18 เซนติเมตรแล้วก็จะมีชิ้นส่วนมือมาให้เปลี่ยน 2 อันตามรูปเลยดีนะครับอย่างน้อยก็มีชิ้นส่วนมาให้เปลี่ยนนะแต่ว่าจะได้ลำแสงเหมือนกันแต่คงจะไม่มีให้คงจะมีเวอร์ชันย้อมแมวอีกในอนาคตนั่นเองโอ้นี่โหภาพนี้สวยนะครับผมสวยจัดเลย ประมาณนี้แล้วก็นี่ครับทุกคนภาพนี้ดูแปลกๆไงก็ไม่รู้นะครับเพราะว่าช่วงขาเนี่ยขามันแปลกๆอ่ะคือผมบอกเลยว่าตั้งแต่ช่วงตัวตรงนี้ขึ้นไปมันสวยมากเลยนะครับแต่ว่าขาผมว่ายังแปลกๆอยู่ อาจจะต้องอ้วนตรงนี้แล้วก็ผอมตรงนี้แต่นี่คือมันอ้วนทั้งสองเลย แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเราดูตัวงานจริงๆกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้แล้วก็นี่คือการลงสีแบบไม่มีการแต่งเติมภาพอะไรเลยนะครับผมเป็นแบบตัวงานจริงๆเลย ซึ่งโอ้โหตาค่อนข้างที่จะสวยเลยนะ ตาแบบส้มๆเหลืองๆแบบนี้แล้วก็ฟันโอ้โห ฟันนี่สวยนะเหมือน Ancient Monster Art เลยทุกคน ดูดีมากๆเลยนะครับทุกคนนะแล้วก็เจ้า Ancient Monster Art เนี่ยก็เคยมีเป็น 1991 มาแล้วนะครับทุกคนใครที่ยังไม่ดูผมรีวิวก็อย่าลืมไปดูกันได้นะครับทุกคนในช่องเลยนะครับผมอันนี้คือเป็น Ancient Monster Art แล้วก็ในภาพเนี่ยก็คือจะเป็นทางด้านของ Hiya Toys นั่นเองซึ่งเดี๋ยวก็ถ้ามันมาแล้วผมก็ค่อยเอามารีวิวเปรียบเทียบไปดูกันแล้วกันนะครับผมถ้ามีโอกาสอย่าลืมไปดูนะ 1991 ผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับทุกคนแล้วก็เช่นเดียวกับเจ้าตัวละครตัวนี้นะครับของทาง Hiya Toys ก็จะพยายามหามารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันอีกเช่นเคยแล้วก็ตัวงานตัวนี้เนี่ยจะวางขายนะครับผมรู้สึกว่าสิ้นปีนี้นะครับผม Q4 2024 นั่นเองแล้วก็ตอนนี้ได้ทำการเปิด pre-order เป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนราคา 51 ดอลลาร์สหรัฐนะครับหรือว่า 1-2,000 บาทนะครับผมประมาณนี้นะโดย rate ไม่เกิน 2,000 อยู่แล้วลองไปหาซื้อกันดูได้เลยนะครับทุกคนสำหรับสาระยังมีวันนี้ก็คงจะฝากไว้เท่านี้แล้วแล้วไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับทุกคนสวัสดีครับ